ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับกำลังกลายเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงเป็นวงกว้างครับกับวินาทีที่ทหารไทยเนี่ยได้มีการเผชิญหน้าหรือปะหน้ากับทหารเขมรนะครับโดยคลิปดังกล่าวเนี่ย กลายเป็นที่พูดถึงเพราะว่าณตอนนี้เนี่ย ดูท่าทีของทางฝั่งทหารเขมรเนี่ยจะกลับมาห้าวอีกรอบนะครับ โดยเฉพาะ คลิปอันเนี้ยนะครับเป็นคลิปที่ทหารเขมรถ่ายไว้ ซึ่งแน่นอนนะครับหนึ่งในสถานการณ์ที่กำลังถูกจับตามองก็คือในพื้นที่ช่องซำแตนะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าความเคลื่อนไหวของทหารเขมรเนี่ยจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยรายงานจาก สถานการณ์ในพื้นที่ช่องซำแตเนี่ยมีรายงานว่าไทยเรานะครับทหารไทยมีการขุด ดินบริเวณช่องซำแตนะครับ ซึ่งก็ทำให้ทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับ แตกตื่นแล้วก็มีการถ่ายคลิปต่างๆนานาที่เกิดขึ้น โดยก็มีรายงานว่าทหารไทยของเราก็มีการปั่นเขมรเหมือนกันนะครับซึ่ง ต้องบอกว่าตอนนี้สถานการณ์น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าทำไปทำมาเนี่ยหลังจากที่เวลาผ่านไปเกือบเดือนนะครับดูเหมือนว่าฝั่งเขมรเนี่ยจะมีการเติมแล้วก็เรียกว่ามั่นหน้ามั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องจับตามองกรณีนี้อย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าตอนนี้เขมรเองก็ณปัจจุบันเนี่ยพื้นที่ชายแดนเวลาคุยกันก็มีการติดอาวุธติดตัวตลอดเวลายามฉุกเฉินเนาะแต่ทางฝั่งเขมรเนี่ยดูเหมือนจะพยายามสร้างภาพว่าเน้นในเรื่องของการเจรจามากกว่า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะมาในไม้ไหนนะแต่ถ้าวิเคราะห์จากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย ทหารเขมรกลับมาห้าวเหมือนเก่าแล้วก็เริ่มแสดงอาการแบบมี reaction มากยิ่งขึ้นเนาะ ซึ่งณปัจจุบันอะ ถ้าให้เราจับตามองเนี่ยทหารไทยของเราก็ยังคงอยู่ในพื้นที่อยู่ในโซนนะครับไม่ได้มี เหตุการณ์ที่อยากจะไปเผชิญหน้าแต่กลับกลายเป็นทางฝั่งเขมรอะที่พยายามอยากจะสร้างคอนเทนต์ มาเจรจากับทหารไทยเพื่อให้ได้หน้าก็ถ้าหากวิเคราะห์กันตรงๆอะ ทหารเขมรตอนนี้ก็อยากมีคอนเทนต์นะครับแบบว่าถ้าเกิดสามารถไปยืนคุยกับทหารไทยได้หรือไปยืนแบบ เหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่เหนือกว่าทหารไทยได้เนี่ย มันจะเป็นโอกาส ที่จะสร้างเม็ดเงินไปเรี่ยรายไปขอเงินได้อันนี้บทวิเคราะห์เบื้องต้นเนาะแต่อย่างที่บอกนะครับถ้าดูจาก วิธีการของทหารไทยเราอะนะครับอาจจะพูดไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ก็นิ่งมากนะ ผมดูคลิปที่มีการเผชิญหน้ากันเนี่ยนะครับ ทหารไทยของเราระเบียบวินัยเป๊ะมากนะครับนิ่งไม่มีการหวั่นกลัวไม่มีการไหวติงแต่ว่าถ้าดูจากยุทธวิธีและวิธีการเนี่ยก็พร้อมตอบโต้ตลอดเวลาถ้าที่ฝั่งทหารเขมรเนี่ย นะครับทั้งการแต่งตัวทั้งเรื่องต่างๆเนี่ยไม่มีระเบียบจริงๆนะดูทหารไทยในการยืนดูรัดกุมมีการจับจ้องอยู่นิ่งพร้อมมากนะครับคือเป็นท่าที่พร้อมเลยอ่ะ ซึ่งทหารฝั่งเขมรเนี่ยก็ act art ยืนแบบ art เนี่ยนะครับก็นี่คือสถานการณ์ล่าสุดที่ตอนนี้เนี่ย จับท่าทีของทางฝั่งทหารเขมรแล้วก็น่าสนใจมากๆนะครับ ขณะเดียวกันนะครับอีกหนึ่งสถานการณ์ที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงก็คือเหตุการณ์ที่ กรุงพนมเปญนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าพนมเปญเนี่ย สะเทือนสุดๆเพราะว่ามีรายงานออกมาว่าตอนนี้เนี่ยคราคร่ำนะครับไปด้วยคนจีนเต็มไปหมดเลยครับจากรายงานที่ออกมาครับ มีข้อมูลว่าชาวจีนจำนวนมหาศาลนะครับ ไป นอน อยู่บริเวณริมถนนในเมืองพนมเปญของเขมรนะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไปนอนต่อแถวอยู่ที่หน้าสถานทูตนะครับ จากข้อมูลบอกว่าตอนนี้คนจีนจำนวนมากเนี่ย วอนขอให้ ทางฝั่งเขมรเนี่ยส่งตัวกลับประเทศ โดยคลิปดังกล่าวเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็เป็นคนเขมรเนี่ยที่ถ่ายแล้วก็มีการแชร์ในโลกโซเชียลว่า เห็นกลุ่มคนจีนจำนวนมากเนี่ยมานอนต่อแถวยาวเหยียดเลยบริเวณหน้าสถานเอกอัครราชทูตจีน ที่กรุงพนมเปญแล้วเป็นเวลาต่อเนื่องกันมาหลายวัน 3-4 วันแล้วซึ่งปรากฏภาพเป็นคนจีนจริงนะครับเยอะมาก โดยมีรายงานว่าภาพดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นหลังเหตุการณ์กวาดล้างขบวนการแก๊งสแกมเมอร์นะครับแล้วก็อาชญากรข้ามชาติ โดยคาดกันว่าชาวจีนจำนวนมากที่มารอ นะครับแล้วก็นอนอยู่หน้าสถานทูตจีนเนี่ย ก็มาทำเอกสารด้วยนะครับเพื่อขอให้รัฐบาลจีนเนี่ย ดำเนินการส่งตัวพวกเขากลับหลังจากถูก ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกให้มาทำงานในเขมรแล้วก็พอมันมีเหตุการณ์ที่เขมรทำการปราบปรามสแกมเมอร์ครั้งใหญ่เนี่ยนะครับคนจีนจำนวนมากก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากก็ไม่แปลกใจที่ตอนนี้สถานการณ์โอ้โหในเขมรนี่ก็วุ่นวายมากๆนะทั้งในเมืองหลวงแล้วก็ในสถานที่ต่างๆ แต่มันก็มีอัปเดตหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองนะครับที่ต้องมานำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามกับกรณี ในพื้นที่นะครับกรุงพนมเปญนี่แหละนะครับมีหลายฝ่าย พูดถึงกันเยอะพอสมควรเพราะณตอนนี้เนี่ยก็มีภาพของ BHQ เนี่ยออกปฏิบัติหน้าที่นะครับในทุกซอกทุกมุมเลยนะครับก็คือเหตุการณ์หลังจากที่ฮุนเซนเนี่ยทำการส่งตัวนะครับลูกบุญธรรมอย่างเฉินจือกลับไปให้ทางการจีนเอาผิดนะครับกรณีที่ถูกต้องสงสัยว่าเป็นผู้นำกลุ่มสแกมเมอร์นะครับแล้วก็ไม่ได้ป่วนแค่ในเขมรนะป่วนทั่วโลกอ่ะ ล่าสุดเนี่ยก็มีคลิปมาเหมือนกันว่าทหาร BHQ ซึ่งเป็นกลุ่มอารักขาฮุนเซนเนี่ยนะครับก็มีการยืนประจำการกันตลอด 24 ชั่วโมง ทั่วบริเวณนะครับบ้านฮุนเซน ทั้งยังมีอยู่ในพื้นที่ตาเขมาพนมเปญแล้วก็กำปอด นะครับเรียกได้ว่ามีการรักษาความปลอดภัยกันอย่างเข้มข้นเลยกลายเป็นภาพสะท้อนสำคัญครับว่าวันนี้เนี่ย เหตุการณ์หนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงในประเทศไทยก็คือการกลับมาปรากฏตัวอีกครั้งนะครับของฮุนเซน แล้วก็ บุญราณีศรีภรรยานะครับในการปรากฏตัวเข้าร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อนุสาวรีย์สามัคคีที่กรุงพนมเปญ ในเขมรนั่นเอง ก็เป็นการตอกย้ำภาพข่าวลือก่อนหน้านี้แล้วกันนะครับว่า ในโซเชียลเนี่ยมีการกระจายกันเยอะว่า ฮุนเซนเนี่ยป่วยหนักเส้นเลือดในสมองแตกนะครับแต่ว่าพอมีภาพนี้ออกมาเนี่ยก็เป็นการยืนยัน confirm ว่าฮุนเซนยังอยู่ แต่ก็มีรายงานที่น่าสนใจครับกับสถานการณ์ดังกล่าวเพราะว่าถ้าใครได้ติดตามภาพกันดีๆเนี่ย จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากิจกรรมส่วนใหญ่ หลังจากที่มีการปราบสแกมเมอร์ของฮุนเซนที่ออกมาเนี่ยมักจะอยู่ในพื้นที่ที่มีการ อารักขาแล้วก็รักษาความปลอดภัยได้นะครับตอกย้ำภาพอย่างชัดเจนว่าวันนี้เนี่ยฮุนเซนกำลังป่วย และก็ป่วยหนักนะครับซึ่งโรคดังกล่าวเป็นโรคที่ชื่อว่าโรคกลัวที่กว้างหรือ ทางการเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความผิดปกติทางความวิตกกังวลที่ทำให้กลัวและก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่รู้สึกว่ายาก ต่อการหลบหนีหรือขอความช่วยเหลือนะครับอย่างเช่นพื้นที่โล่งกว้างพื้นที่แออัดหรือว่าฝูงชนระบบขนส่งสาธารณะ หรือแม้กระทั่งการออกจากบ้านเพราะว่ากลัวแล้วก็ตื่นตระหนก ทำให้อับอายจนควบคุมตัวเองไม่ได้และก็อาจจะเกิดอาการรุนแรงไม่สามารถที่จะออกจากบ้านได้เลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมีคนสังเกตเห็นว่าหลังๆเนี่ยฮุนเซนในการออกปฏิบัติงานเนี่ย นอกเหนือจากการสั่งการให้หน่วย BHQ เนี่ยคอยปกป้องรักษาความปลอดภัยรอบตัวแบบ 24 ชั่วโมงแล้วเนี่ยอีกหนึ่งพฤติกรรมที่ชัดเจนก็คือการพยายามเก็บตัวเงียบไม่ออกไป ในพื้นที่โล่งแจ้งนะครับก่อนหน้านี้ใครจำกันได้ กิจกรรมแฮงเอาท์ของฮุนเซนเนี่ยทั้งการตีกอล์ฟหรือการออกกิจกรรมทางการทหารที่อยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งเนี่ยมักจะเกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันตอกย้ำว่าฮุนเซนกำลังป่วยหนักในเรื่องของอาการกลัวพื้นที่กว้างนะครับไม่กล้าออกไปพบกับประชาชนนะครับเพราะว่ากลัวจะโดนเก็บด้วยและประกอบกับณตอนนี้เนี่ย ศัตรูรอบด้านนะครับไม่ใช่แค่ ศัตรูที่เจ้าตัวพยายามสร้างขึ้นมาเป็นสตอรี่ก่อนหน้านี้วางว่าไทยเนี่ยนะครับเป็นเหมือนแบบคู่แข่งสำคัญเป็นศัตรูแต่ตอนนี้ศัตรูรอบด้านนะครับที่กำลังหมายหัวฮุนเซนอยู่ก็ไม่แปลกใจนะครับที่แม้ว่าจะมีภาพออกมาสะท้อนว่า ฮุนเซนยังแข็งแรงนะอยู่กับครอบครัวออกงานนะแต่ก็ถูกจับสังเกตได้ว่าเจ้าตัว ไม่กล้าออกจากพื้นที่ที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าตอนนี้นะครับฮุนเซนก็กำลังเผชิญหน้ากับความหวาดวิตกนะครับในหลากหลายมุมมองหลากหลายแง่มุมสะท้อนภาพของเขมรณปัจจุบันนะครับที่ไร้ระเบียบวินัยเหมือนเราดูต้นคลิปทหารเขมรนี่คือ แต่งกายนะครับท่าทีเนี่ยเหมือนห้าวมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะและนี่ก็คือรายงานล่าสุดที่ผมนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมผมจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ฟังกันต่อนะครับ